หวัดดีพี่น้อง หวัดดีพี่น้องเพชรลำเพลินหวัดดีพี่น้อง เอฟ ซี สาวหลาลำละคร แล้วก็หวัดดี เอฟ ซี ทั่วโลกเนาะพี่น้องเนาะทุกคนเด้อพี่น้องเด้อหวัดดีทุกผู้ทุกคนพี่น้อง เป็นได้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่ <laughs> อืม โอ้ เชื่อว่าพี่น้องหลายๆคนก็จะติดตามเนาะข่าวๆของน้องคำหลาลำละครเฮานะพี่น้องเนาะอืม ซึ่งเมื่อวานนี่เพิ่นก็ได้ กลับไปเยี่ยมบ้านเพิ่นพี่น้องกลับไปเล่นบ้านเพิ่นแล้วก็ เอาเสื้อเอาเสื้อพี่น้องไปพระอาจารย์ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งลาวเฮาเจิมให้พี่น้อง โอ้ทีมงานมันก็ไปหลายคนพี่น้องเนาะอืม ซึ่งน้องก็ได้ รับการต้อนรับเป็นอย่างดีพี่น้องจากยูทูบเบอร์ฝั่งลาวเฮาเนาะพี่น้องเนาะอืม นี่แหละพี่น้อง <laughs> บ่เอิ้นว่าดังที่เอิ้นว่าเป็นจังไดหรือว่าเป็นกระแสบ่พี่น้องหรือจังได <laughs> อืมอืม เฮาต้องยอมรับพี่น้องอืมช่วงนี้ สาวหลาลำละครเพิ่นน่ะกำลังมีกระแสพี่น้องแล้วก็กำลังเป็นกระแสพี่น้องอืมบ่ว่าน้องที่เฮ็ดอีหยังเฮ็ดอีหยังอีหยังอืม ก็สิมียูทูบเบอร์หลายช่องนั่นล่ะเออคอยติดตามคอยถ่ายอยู่ตลอดเวลานะพี่น้องนั่นคือคนเป็นกำลังเป็นกระแสพี่น้องเด้อ <laughs> คนกำลังเป็นกระแสคนกำลังสิดังบ่ซื่อ เออดังแล้วละ แต่บ่ถึงกับว่าโป้งปัง อืม บ่ถึงกับว่าโป้งปังแต่กลับไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามที่เราสังเกตเบิ่งพี่น้องอืมถ้าที่น้องเป็นกระแสมานี่เกือบสามเดือนแล้วนะพี่น้องนะอืมที่เขาเดือนที่สามแล้วนะที่น้องเป็นกระแสแห้งๆมานี่เด้ อืม ตามปกตินะถ้าคนบ่นั่นแน่นะบ่มีคนติดตามมีคนเบิ่งแน่เนี่ย วิเดือนบ่พอเดือนก็หายไปแล้วกระแสนะพี่น้องมันบ่ได้รับการต้อนรับแบบนี้พี่น้องอืม ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อ น้องนี่เป็นกระแสเรื่อยๆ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 พี่น้องอืม ไหลค่อยๆดอกพี่น้องแต่มันไหลเรื่อยๆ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 พี่น้องก็คือยอดวิวของเพลงน้องนั่นแหละพี่น้อง ทุกมื้อนี้ก็ยังไหลอยู่ยอดวิวเพลงน้องนั่นล่ะเออยังไหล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 เรื่อยๆพี่น้อง บ่ได้บื้อบาบบื้อบาบดอกพี่น้องแต่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่มันกับ เฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้องว่ามันเป็นนำอิหยังมันก็เป็นอาจสิเป็นนำบุคลิกส่วนตัวของน้องนั่นล่ะพี่น้องเนาะ แบบว่าน้องเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายอืม มนุษยสัมพันธ์ดีพี่น้อง อืม บ่ว่าเฮ็ดหยังก็คือ คือมีแต่คนให้ความสนับสนุนน่ะพี่น้องให้การสนับสนุนเพราะว่าน้องเป็น บ่ซื่อน้องเอาน้องดีนะพี่น้องเอา <laughs> อืมน้องดีนะพี่น้องเนาะอืม แล้วก็อีกอย่างนึงดีใจนำผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะพี่น้องเนาะ อุ้ยไผสิบ่ดีใจไผสิบ่ภูมิใจพี่น้องเอาเนาะ ยูทูบเบอร์จะว่ามาแตาไสมาแตาไสมารอตาไทยมารอเต็มบ้านเหี่ยมเฮียนเพิ่นพี่น้องเออ ทั้งๆตะกี้ตะก่อนน่ะบ่มีคนรู้จักแม่นบ่อืม บัดนี้ปัจจุบันนี่บัดนี้โอ้ยมีแต่คนมารอน้องเอามาถ่าต้อนรับน้อง อืมยูทูบเบอร์หลายๆช่องพี่น้องเพิ่นไปถ่าทำข่าวเฮ็ดข่าว <laughs> อยากไปนำเสนอ ข่าวข่าวว่าน้องคำหล้ามาจังซั่นจังซี่ป้าพี่มาพุ่นจังซี่จังซี่แม่นบ่อืม นั่นล่ะพี่น้อง ดีใจแทนผู้เป็นพ่อเป็นแม่พี่น้องแม่นเฮาก็เฮาก็ภูมิใจพี่น้อง แม่นบ่ ภูมิใจไผสิบ่ภูมิใจพี่น้องแม่นบ่ล่ะเออ อยู่บ่ยาก็มีคนมาต้อนรับ ลูกเฮาให้ความสำคัญกับครอบครัวของเฮาแม่นบ่ เออ ภูมิใจภูมิใจพี่น้องภูมิใจแทนเพิ่นบ่หยังภูมิใจแทนผู้เป็นพ่อเป็นแม่พี่น้องเนาะอืมนี่ล่ะพี่น้อง ย้อนน้องสู้พี่น้องย้อนน้องสู้อืมย้อนน้องสู้อืม ย้อนน้องสู้ คันบ่สู้มันก็บ่มีมื้อนี้แม่นอีหลีพี่น้อง เฮาบ่ฮู้จักดอกว่าอนาคตมันสิเป็นจั่งใด เออแต่ปัจจุบันนี่ เฮาก็ต้องยอมรับพี่น้องว่าน้องทำตัวดีเนาะ <laughs> อืมเฮาเบิ่งเฮาเบิ่งปัจจุบันพี่น้อง เฮาเบิ่งปัจจุบัน มันบ่มีผู้ใดสิไปสามารถรู้ดอกว่าอนาคตน่ะ ทางหน้ามันสิเป็นจั่งใดแม่นบ่เออ เฮาเบิ่งแค่ปัจจุบันนี่ล่ะพี่น้องปัจจุบันนี่ขอให้ทำดี คิดดี คิดบวกแม่นบ่พี่น้องอืม ไผสิไปฮู้ว่ามื้ออื่นเอามื้ออื่นจะเป็นจั่งใดแม่นบ่ซั่นพี่น้องเอา เออ นอนหลับไปมื้ออื่นสิตื่นตื่นบ่เฮาบ่ฮู้จักอนาคตทางหน้าอืมบ่ฮู้บ่ฮู้พี่น้องบ่มีผู้รู้จักดอกว่ามื้ออื่นมันสิเป็นจั่งใด ฮู้แต่ว่ามื้อนี้เท่านั้นล่ะพี่น้อง ฮู้แต่ว่ามื้อนี้น่ะเขาทำดีอืม เขาเสมอต้นเสมอปลาย อืม อ่อนน้อมถ่อมตน อืม นี่แหละพี่น้องจุดขายของน้องคำหล้า อืมจุดเด่นเลยจุดเด่นของน้องคำหล้าเลยพี่น้อง อืม จุดเด่นของน้องคำหล้าคือคือจุดนี้แหละพี่น้องจุด อืมทุกมื้อนี้พี่น้องทุกมื้อนี้อีหลี เอฟ ซี นี่สิบ่ได้ฟังแล้วเสียงน้องกันนะ อีหลี <laughs> เอฟ ซี สิมามองโตน้องแล้วทุกมื้อนี้นะอืมน้องสิไปไสมาไสเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังอืม แม่นผิดพลาดนิดๆหน่อยๆ เอฟ ซี เพิ่นก็บ่ได้ว่าพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็ให้อภัย อืม มันเสียงบ่ดี แต่เสียงน้องก็มีเสน่ห์อีหลียอมรับอีหลีพี่น้องเสียงน้องมีเสน่ห์ คือฟังแล้วมันมันอยากฟังอีกก็เว้าไปหลายเที่ยแล้วพี่น้องเนาะก็ซุมื้อนี้ก็ยังฟังอยู่ทุกมื้ออยู่ผมผู้ใด เออเพราะว่ามันฟังบ่เบื่ออืม ส่วนคนที่บ่มักก็บอกว่าโอ้ยบ่เป็นตาสิแตกอันนั้นก็แม่นพี่น้อง <laughs> แม่นเฮ็ดจังไดเพิ่นก็บ่มักนำเพิ่นก็ว่าจังไดเพิ่นก็บ่ว่าดีนำดอกอืมปล่อยเพิ่นอืม แม่นบ่ล่ะพี่น้องมุมมองของแต่ละคนบ่คือกันดอกอีหลีอืม มันเห็นบ่คือกันตัวพี่น้องมุมมองของแต่ละคนมันบ่คือกันอืมผู้บ่มักก็คือบ่มักกันล่ะพี่น้อง เออผู้เฮามักเฮาก็มักพี่น้องอืม แต่กับ เฮาเป็นอยู่ในสายกลางพี่น้อง อืมอยู่ในสายกลางพี่น้องให้โอกาสเขาแน่ อืม ให้โอกาสให้เขาได้พิสูจน์จักหน่อยแน่อืม ไผสิไปเขียน ฮอนกฮูกได้ก่อนกอไก่ดอกนี่มีอยู่บ่บ่มีบ่มีบ่มีอืม เสียเขาจะเรียน กอไก่ฮอดฮอนกฮูกนี่พี่น้อง บางคนขี่ปึกๆเนี่ยนะ เรียนชั้นปหนึ่งนะยังเขียนบ่จบซ้ำนะกอไก่ฮอดฮอนกฮูกนะแม่นบ่ซั่นอืมให้โอกาสแต่แม่นแม่นบ่เออ เรียนหนังสือก็ต้องใช้เวลา ห้าหก ปีพุ่นมันจะเขียนได้ อันนี้ก็คือกันพี่น้อง น้องก็บ่ใส่โดนปานนั้นดอกบ่โดนปานนั้นอีหลี <laughs> เออ บ่โดนปานนั้นบ่โดนปานนั้น ทุกมื้อนี้ก็ถือว่าผ่านนะพี่น้องผ่านเลยอืมถือว่าผ่านพี่น้องผ่าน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 อืม เสียงดี เอฟ ซี บ่มีมันก็บ่มีประโยชน์ดอกพี่น้อง <laughs> โอ้ยเจ้าเสียงม่วนโลด <laughs> บ่มี เอฟ ซี บ่มีผู้สนับสนุนน่ะสมัยนี้นะพี่น้องเนาะจบอืม สมัยสมัยนี้มันอยู่ในยุค อินเทอร์เน็ตพี่น้องอืมอยู่ในโลกออนไลน์ เออ มี เอฟ ซี เข้ามาสนับสนุนหลายๆนะพี่น้องเอ้ย <laughs> จังไดก็ดังจังไดก็ดัง <laughs> ดีใจนำน้องคำหลาเนาะโอ้ยดีใจนำน้องคำหลาน้องก็ได้ไป เออไปไหว้พระอาจารย์ไป อืม โอ้ก็มีไปหลายคนตัวละพี่น้องเนาะเออถึงปู่อิหยังล่ะปู่สนไส้ปู่อิหยังเพิ่นก็ไป โอ้นั่นล่ะนั่นคัน คันเพิ่นบ่เมตตา เพิ่นบ่ เพิ่นบ่ดีกับเฮาน่ะเพิ่นบ่ไปนำเฮาดอกพี่น้องอืม มีแต่ผู้ใหญ่ๆไปนำเฮามีแต่นั่น เบิ่งส่ำนั้นก็ได้พี่น้องอืม เอ้ยบ่นไปกับเด็กๆเด็กน้อยบ่นไปม่วนไปเฮกันแล้วก็แล้วไป นั่นคือน้องตั้งใจที่สร้างอีหลี น้องตั้งใจอยากจะหาเงินหาทองมาสร้างครอบครัวซึ่งผู้คน ที่เพิ่นมีอายุแล้วน่ะเพิ่นมองออกดอกพี่น้องว่าคนเป็นจังไดนั่นน่ะอืมบ่ต้องไปหาแต่บอกเพิ่นก็ได้ดอก <laughs> อืมบ่ต้องไปนั่นเพิ่นอืมเพิ่นมองออกพี่น้องเพิ่นเป็นระดับอาจารย์อืมเป็นหยังเพิ่นสิบ่ฮู้จักว่าไผเป็นแบบใด เอ้ยเพิ่นผ่านคนมาตั้งหลายแล้วพี่น้องอืม คนแบบใดที่เพิ่นน่าย่างไปนำคนแบบใดที่เพิ่นที่ต้องไปนำเพิ่นเพิ่นจังสิไปกล้าไปนำ อืมส่ำนั้นก็พอแล้วพี่น้อง เอ้ยบ่ต้องไปอิหยังมากมายแม่นบ่ล่ะ อืม ต้อง ยอมรับพี่น้องยอมรับยอมรับ <coughs> ยอมรับมันโลดเนาะอืม แล้วซึ่งฤดูกาลนี้กับเพชรลำเพลินมันกับ <laughs> เต็มที่พี่น้องเต็มที่อัปเกรดขึ้นมานี่โว้ย <laughs> บ่ต้องห่วงพี่น้องบ่ต้องห่วงเด้อบ่ต้องห่วงอืมนี่ลิ แน่นอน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 อืม คนสนับสนุนดี เอฟ ซี หลาย จังไดก็รอดพี่น้องจังไดก็รอดอีหลีแล้วก็ ช่วงน้องเปิดฤดูกาลเนี่ยพี่น้องช่วงวงเพชรลำเพลินมันเปิดฤดูกาลเนี่ยเนาะ น้องก็จะได้มีคนรู้อีกหลายพี่น้องเพราะว่ามันบ่ได้เล่นอยู่แค่หม้องเดียวบ่คือไลฟ์สดเด้เออไปหลายๆจังหวัดหลายๆจังหวัดหลายๆอำเภอหลายๆอำเภอหลายๆจังหวัดแม่นบ่ ถ้ามารอพิสูจน์กันว่า <laughs> ปิดฤดูกาลนี่ ชื่อเสียงของน้องน่ะมันจะไปฮอดไสก็เท่านั้นล่ะพี่น้องอีหลี เออ ถ้ารอถ้าเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อแล้วรอเบิ่งจากน้องเปิดฤดูกาล ไปฮอดปิดฤดูกาลพี่น้อง ตอนนี้มีคนอยู่หลักแสนหรือสองแสนสามแสนแต่ถ้าปิดฤดูกาลมันมีเป็นล้านพี่น้องถ้าเบิ่ง <laughs> อีหลี ถ้าเบิ่งรอดถ้าเบิ่งอีหลี ยอมต้องต้องยอมรับเขาพี่น้องจะยอมรับเขาเนาะอืม เอาเอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บอกมากับพอสมควรนะครับบอกเวลาปัจจุบันมันคืออวยข้างแน่แถวนั้น <laughs> อืม เอา คนมันมัก <laughs> บ่มักก็อย่าเบิ่งแม่นบ่ล่ะ <laughs> อีหลีพี่น้องบ่มักบ่ต้องมาเบิ่งเด้อ <laughs> บ่ต้องเข้ามาเบิ่งบ่ต้องเข้ามาเบิ่งคันบ่มักบ่ต้องเข้ามาเบิ่งช่องผมเด้อ <laughs> คันมันเฮ็ดให้หมู่เจ้ากินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับน่ะ <laughs> มันสิเดือดร้อนหมอเพิ่น <laughs> โอ้ย เนาะเอาไว้คนดีๆเพิ่นกินซะยานั่นน่ะ <laughs> โอ้ยเอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะซ้ำนี่เนาะ สุดท้ายก็มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามแหน่ <laughs> กดไลค์กดแชร์ซับค่าซับตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมกับโพะมันลงพี่น้องโพะมันลงไป <laughs> อูดใส่บะซิวนั่นน่ะ <laughs> หรือว่ามีหัวกบบ่พี่น้องโอ้ยมันแข็งจังนั่นน่ะเนาะ <laughs> อืม เอาพี่น้องเอาซ้ำนี่เนาะอืมสุดท้ายขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้ง ขอให้เงินไหลกองทองไหลมาเด้อพี่น้องเด้อเงินไหลกองทองไหลมาพี่น้องเนาะ เอาสำบายดีพี่น้องสำบายดี สวัสดีครับเอาพอกันไหมเด้อพี่น้องพอกันไหม